สวัสดีครับวันนี้พรรณนามาสปอยซีรีส์กันต่อกับเรื่อง Dexter part ที่ห้าในตอนนี้ Dexter จะค้นพบความทรงจำที่หายไปของตัวเองแล้วเรื่องราวระหว่างเขาและฆาตกรรถน้ำแข็งก็เริ่มเกี่ยวโยงกันมากขึ้นเรื่อยๆ Dexter จะเจออะไรจากความทรงจำในอดีตมาลุ้นกันต่อในตอนนี้เลยครับก่อนไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปฝากกดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยซีรีส์เรื่อง Dexter part ที่ห้ากันได้เลยครับ Dexter เริ่มใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยกับริต้ามากขึ้นเขาไปนอนค้างบ้านเธอและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันพร้อมกับเด็กๆความสัมพันธ์ของเขากับเธอเริ่มพัฒนามากขึ้นไปอีกขั้นภาพตัดมาที่โดกเขากำลังขับรถอยู่กับแองเจลจากนั้นก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ริมฟุตบาทพร้อมปืนพกด้านหลังโดกตะโกนเรียกให้ชายคนนั้นหยุดแต่เขากลับวิ่งหนีสุดท้ายโดกก็วิ่งตามไปจนถึงใต้สะพานส่วนแองเจลก็รีบขับรถตามมาเสียงปืนดังขึ้นชายคนนั้นถูกยิงตายอยู่ใต้สะพานซะแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาที่เกิดเหตุทันทีโดกเล่าว่าชายคนนี้มีอาวุธและยิงปืนสวนกลับมาหาเขาโดกเลยยิงกลับไปตรงมุมสะพานทำให้เขาเสียชีวิต Dexter ดูทิศทางการกระจายตัวของเลือดและบอกกับโดกว่าวิถีของเลือดไม่ตรงกับมุมที่โดกบอกว่ายิงใส่แต่โดกก็ยืนยันว่าเขายิงจากมุมนั้นจริงๆ Dexter และทุกคนกลับมาที่สถานีเดบราเดินมาชวน Dexter ให้ไปเดทคู่กับแฟนของเธอด้วยกันแต่ Dexter ไม่อยากไปและบอกให้น้องแน่ใจจริงๆก่อนว่าจะคบกันไปยาวๆและตอนนั้นพนักงานส่งเอกสารก็นำจดหมายลงทะเบียนมาส่งให้ Dexter ได้รับพินัยกรรมจากพ่อแท้ๆที่มีชื่อว่าโจ ในพินัยกรรมระบุว่าเขาได้รับมรดกเป็นบ้านหนึ่งหลังจากพ่อแท้ๆเดบรามาหาโรดี้ในตอนค่ำและบอกว่า Dexter ปฏิเสธจะมากินข้าวด้วยเพราะติดธุระเรื่องพินัยกรรมที่พ่อแท้ๆทิ้งบ้านไว้ให้ก่อนตายโรดี้ถามเดบราว่าทำไมไม่ไปเป็นเพื่อนพี่ชายเธอเลยเล่าว่า Dexter ไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่งเรื่องของเขามากนักและชอบจัดการอะไรด้วยตัวเองโรดี้เลยกล่าวว่าบางที Dexter อาจไม่รู้วิธีการขอความช่วยเหลือก็ได้ริต้าทราบเรื่องที่เกิดขึ้นเลยอาสาจะไปดูบ้านด้วยกันเธอยกเลิกนัดพาลูกไปดูละครสัตว์กับพอลและไปเป็นเพื่อน Dexter แทนภาพตัดมาที่แองเจลเขาเดินไปหาโดกเพื่อถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่โดกก็ยืนยันว่าสิ่งที่เขาเล่าเป็นความจริงทุกอย่างแองเจลเลยตะโกนใส่เขาไปว่าเขาพยายามช่วยอยู่นะแต่สิ่งที่เขาเห็นกับตาคือเขาไม่พบปืนจากชายที่ตายและได้ยินเสียงปืนของโดกเพียงคนเดียวมาเรียเลยรีบเดินเข้ามาห้ามและจับทั้งคู่แยกกันออกไป เด็กเตอร์และริต้ามาถึงบ้านของโจแล้วเริ่มสำรวจรอบๆบ้านทั้งคู่ช่วยกันทำความสะอาดจนถึงค่ำแล้วเสียงกริ่งก็ดังขึ้นโรดี้และเดบราขับรถตามมาช่วยเขาทำความสะอาดและมาอยู่เป็นเพื่อนเด็กเตอร์ทำให้โรดี้ได้เจอกับเด็กเตอร์เป็นครั้งแรกวันต่อมาเด็กเตอร์ตื่นเช้ารีบออกไปจัดการศพของพ่อเมื่อถึงโรงพยาบาลหมอก็ดึงศพของโจออกมาให้ดูร่างของโจมีรอยสักอยู่ที่ข้อศอกเด็กเตอร์เห็นรอยสักนั้นก็เริ่มเห็นภาพในอดีตเขาจำได้ว่าเคยนั่งรถไปที่ไหนสักแห่งกับโจ เด็กเตอร์เลยขออนุญาตอยู่ตามลำพังกับศพและแอบดูดเลือดออกมาพร้อมกับเข้าห้องน้ำเพื่อดูดเลือดของตัวเองด้วยจากนั้นก็โทรไปหาลินเพื่อให้ช่วยตรวจ ดี เอ็น เอ ภาพตัดมาที่แองเจลเขาเข้ารับการสอบสวนจากอัยการและช่วยโกหกไปว่าได้ยินเสียงปืนของเหยื่อก่อนจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนของโดกแองเจลกำลังโกหกเพื่อช่วยโดกแต่เขาก็รู้สึกเสียใจอยู่ไม่น้อยเพราะผู้ตายเป็นเพียงภารโรงคนหนึ่งที่ไม่เคยทำผิดอะไรเลยด้วยซ้ำทางด้านเด็กเตอร์พวกเขากำลังช่วยกันเก็บกวาดข้าวของโรดี้เปิดแผ่นเสียงเพลงยุค เก้าสิบ ของโจเซฟและชวนทุกคนมาเต้นด้วยกันอย่างสนุกสนานหลังจากนั้นเด็กเตอร์ก็เดินเข้ามาทำความสะอาดด้านในโรดี้เดินเข้ามาหาและถามถึงพ่อของเขาโรดี้คิดว่าโจอาจเป็นพ่อแท้ๆของเด็กเตอร์ก็ได้แต่เด็กเตอร์ก็ตอบไปว่าคงไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้นอกเสียจากพ่อเลี้ยงของเขาจะโกหกเด็กเตอร์นึกถึงเหตุการณ์ในวัยเด็กตอนที่เขาเกิดอุบัติเหตุจนต้องรับการบริจาคเลือดแต่กรุ๊ปเลือดของเขาเป็น เอ บี negative ซึ่งหายากมากแต่แฮร์รี่พ่อเลี้ยงของเขาก็สามารถหาคนที่มีเลือดเหมือนกันมาให้จนได้ภาพตัดมาที่แองเจลเขานัดคุยกับอัยการในรถแล้วรู้สึกผิดกับสิ่งที่พูดออกไปเขาสารภาพกับอัยการว่าได้ยินเสียงปืนของโดขึ้นมาก่อนจากนั้นก็นำเอกสารรายงานการกระจายตัวของเลือดที่ไม่ตรงกับคำให้การของโดกมายื่นให้เช้าวันต่อมาลินโทรหาเด็กเตอร์เพื่อแจ้งเรื่องผลตรวจ ดี เอ็น เอ แต่เดบราบังเอิญได้รับสายแทนแล้วรู้เรื่องที่เกิดขึ้นโจคือพ่อที่แท้จริงของเด็กเตอร์ซึ่งไม่เหมือนกับที่แฮร์รี่พ่อเลี้ยงของเด็กเตอร์เคยบอกว่าพ่อของเด็กเตอร์ตายแล้วเด็กเตอร์อยากสืบต่อเรื่องการตายของโจเขาสงสัยว่าโจอาจถูกใครบางคนให้ยานอนหลับและแอบฉีดอินซูลินใส่จนทำให้หัวใจล้มเหลวจากนั้นก็เสียชีวิตซึ่งมันตรวจพบเจอได้ยากมากนอกจากจะหาจุดที่ฉีดเข้าไปจนเจอเด็กเตอร์ต้องการจะตรวจสอบร่างกายของโจต่อแต่เดบรากลับไม่พอใจและห้ามให้เด็กเตอร์ทำโจอาจเป็นคนไม่ดีพอเลยปกปิดเรื่องนี้เอาไว้เด็กเตอร์ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าเดบราต้องการอะไรแต่ก็รับปากว่าจะไม่สืบอะไรต่อแต่สุดท้ายเด็กเตอร์ก็แอบไปถามเพื่อนบ้านของโจว่าก่อนเสียชีวิตมีใครมาหาเขาบ้างหรือเปล่าเพื่อนบ้านเลยเล่าว่ามีช่างซ่อมเคเบิลเข้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่ดูท่าทางจะซ่อมไม่เป็นเท่าไหร่เป็นชายผมดำรูปร่างปกติทั่วไป ภาพตัดมาที่โดกมาเรียเดินเข้ามาและบอกว่าเธอไปสืบเรื่องของภารโรงที่ถูกโดกยิงเสียชีวิตและพบว่าชายคนนี้เคยเป็นทหารของเฮติเหมือนกันกับโดกซึ่งเคยอยู่ในหน่วยงานลับซึ่งชายคนนี้อาจเคยอยู่ในหน่วยงานที่เรียกว่าปีศาจอำมหิตโดกเลยเสริมว่าพวกมันบังคับให้แม่ถือหัวลูกชายของตัวเองบังคับให้พ่อข่มขืนลูกสาวหรือแม้แต่มัดเชือกไว้ที่คอของคนและลากไปกับรถมาเรียเลยกล่าวกับโดกว่าถ้าชายคนไหนเคยทำแบบนั้นจริงๆเขาก็สมควรตายแล้วและบอกให้โดกอดทนอีกหน่อยเธอจะช่วยจัดการให้เขาผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้กลับมาที่เด็กเตอร์เขาแอบออกจากบ้านกลางดึกเพื่อกลับไปที่โรงพยาบาลหาร่องรอยการถูกฉีดอินซูลินในร่างของโจแต่เมื่อเข้าไปกลับไม่พบศพของโจเขาเจอกล่องใบหนึ่งบนโต๊ะทำงานของหมอเลยแอบหยิบออกมาแล้วรปภก็เดินมาเจอเข้าพอดีเด็กเตอร์เลยรีบวิ่งหนีออกไป โรดี้เห็นเด็กเตอร์หนีออกมาจากบ้านเลยแอบขับรถตามมาและเจอเขากำลังวิ่งหนีอยู่บนถนนเลยเรียกให้รีบขึ้นรถโรดี้มองเห็นกล่องที่เด็กเตอร์หยิบมาเขาเลยถามว่าขโมยอะไรออกมาเด็กเตอร์อ้างว่ามันมีรอยนิ้วมือของเขาเต็มไปหมดก็เลยต้องหยิบออกมาเพื่อทำลายหลักฐานจริงๆแล้วกล่องใบนี้คืออัฐิของโจนั่นเองร่างของโจถูกเผาไปเสียแล้วโรดี้เลยแนะนำให้เขานำมันมาโปรยที่หน้าบ้านเพราะยังไงนี่ก็คือพ่อแท้ๆของเด็กเตอร์หลังโปรยอัฐิเสร็จเด็กเตอร์ก็กลับเข้ามาในห้องริต้างัวเงียตื่นขึ้นมาและบอกว่าเจอกล่องกระดาษใบหนึ่งอยู่ในห้องของโจเขาเจอการ์ดใบหนึ่งที่เด็กเตอร์เคยเขียนขอบคุณให้กับคนที่บริจาคเลือดซึ่งมันกลับมาอยู่ในกล่องเก็บเอกสารของโจ และทำให้เด็กเตอร์ได้รู้ว่าโจคือคนที่มาบริจาคเลือดให้กลับมาที่หน่วยสืบสวนคดีของโดกถูกยกฟ้องออกไปเนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและโดกก็ไม่ได้ฆ่าคนบริสุทธิ์อย่างที่เข้าใจแองเจลทราบเรื่องก็รีบมาถามกับมาเรียทันทีเมื่อเขารู้เรื่องทั้งหมดก็รู้สึกผิดอย่างมากที่เข้าใจโดกผิดไปคิดว่าโดกฆ่าคนบริสุทธิ์ภาพตัดมาที่เด็กเตอร์หลังจากทำความสะอาดบ้านและจัดการเรื่องศพของโจเซตก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องแยกย้ายกันกลับโรดี้เข้ามาหาเด็กเตอร์และบอกว่าดีใจที่ได้รู้จักกันมากขึ้นแม้จะเป็นสถานการณ์แบบนี้ส่วนเดบราก็เข้าไปขอโทษพี่ชายและคืนดีกันจากนั้นก็แยกย้ายกันไปขึ้นรถเพื่อกลับไมอามี่เพื่อนบ้านของโจเห็นโรดี้กำลังขึ้นรถพอดีเธอตะโกนเรียกเสียงดังว่าไงช่างซ่อมเคเบิลแต่โรดี้ก็รีบขับรถออกไปส่วนเด็กเตอร์ที่กำลังขับรถอยู่ก็เห็นเพียงเพื่อนบ้านกำลังโบกมือลาเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วเธอกำลังตะโกนบอกว่าชายคนนั้นคือช่างซ่อมเคเบิลที่เธอพูดถึงแต่เด็กเตอร์ก็ไม่ได้ยินและขับรถออกไปริต้ากลับมาที่บ้านและส่งลูกๆเข้านอนหลังจากนั้นพอลก็เมาเละบุกเข้ามาในบ้านริต้าพยายามไล่ให้กลับไปแต่พอลก็ไม่ฟังเขาพยายามปลุกปล้ำเธอแต่ริต้าก็ใช้ไม้เบสบอลฟาดเขาจนล้มลงแล้วรีบเข้าไปปลุกลูกๆให้ตื่นจากนั้นก็รีบหนีออกมาจากบ้านทันที ทางด้านเด็กเตอร์เขาหยิบการ์ดที่เคยเขียนให้โจตอนได้รับบริจาคเลือดออกมาดูและกำลังรู้สึกแปลกที่ได้รู้ว่าเขามีพ่ออีกคนที่ไม่ใช่แฮร์รี่แถมยังได้รู้ความจริงอีกว่าแฮร์รี่โกหกเด็กเตอร์ไม่เข้าใจว่าทำไมแฮร์รี่ทำแบบนั้นมีอะไรที่เขายังไม่รู้อีกกันแน่นะแล้วภาพก็ตัดได้เห็นชายคนหนึ่งที่สวมชุดช่างยืนเคาะประตูเพื่อนบ้านของโจหญิงชราเดินออกมาต้อนรับและส่งยิ้มให้พร้อมกับพาเขาเข้าบ้านไปเมื่อหันหน้ามาก็พบว่านั่นคือโรดี้นั่นเองเด็กเตอร์เข้ามาช่วยดูแลริต้าในเช้าวันต่อมาเขาเรียกช่างมาติดกลอนให้เธอทุกบานอย่างแน่นหนาพร้อมช่วยเตรียมอาหารให้กับเด็กๆริต้าแจ้งตำรวจให้จัดการเรื่องพอลซึ่งตำรวจกำลังตามหาตัวอยู่เด็กเตอร์กลับมาที่ทำงานเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งได้รับพัสดุปริศนาเป็นขวดแยมที่บรรจุน้ำคล้ายเลือดเอาไว้เด็กเตอร์เลยรีบเดินมาดูและวิเคราะห์ว่ามันเป็นเลือดอย่างแน่นอนที่สำคัญมีกุญแจห้องหนึ่งศูนย์สามของโรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ในนั้นด้วยมาเรียเลยให้โดกและเดบราไปยังจุดเกิดเหตุทันทีเด็กเตอร์มองดูขวดเลือดและกำลังคิดว่าฆาตกรรถน้ำแข็งอาจเป็นคนส่งมาโดกและเดบรามาถึงห้องเกิดเหตุเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็พบความสยดสยองจนต้องรีบเดินออกมาและโทรให้เจ้าหน้าที่มายังที่เกิดเหตุโดยด่วนเด็กเตอร์สวมชุดเต็มยศเข้ามาพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานคนอื่นๆและได้รับคำเตือนจากโดกก่อนเข้าไปข้างในว่าเตรียมตัวรับความสยดสยองได้เลยเด็กเตอร์เดินเข้าไปในห้องเกิดเหตุเห็นเลือดท่วมอยู่เต็มพื้นเลือดสาดกระจายกระจายไปทั่วห้องภาพเหตุการณ์ในวัยเด็กก่อนถูกรับมาเลี้ยงที่เขาเคยจำไม่ได้กลับมาปรากฏในหัวอีกครั้งเด็กเตอร์เริ่มตาพร่ามัวจนล้มไปกองกับพื้นโดยมีเลือดเปื้อนอยู่ทั่วตัวเขารีบลุกขึ้นพาตัวเองเดินลงมาด้านล่างเดบราเห็นสภาพพี่ชายจึงรีบวิ่งเข้ามาหาเด็กเตอร์อ้างว่าเขาไม่ได้กินอะไรตอนเช้าเลยมึนหัวนิดหน่อยเธอเลยบอกให้พี่ชายไม่ต้องเข้าไปในนั้นอีกแล้วโดกและมาเรียเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นเด็กเตอร์เห็นกองเลือดมากมายเขาจึงคาดการณ์ว่าน่าจะมีเลือดอยู่ในนั้นประมาณห้าสิบลิตรอาจมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นอย่างน้อยหกคนแต่กลับไม่มีร่องรอยของศพหรือการเคลื่อนย้ายศพเข้าไปในนั้นโดกรับรายงานเสร็จก็รีบบอกให้เด็กเตอร์ไปล้างตัวก่อนภาพตัดมาที่ริต้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาขอพบเธอและแจ้งว่าพอแจ้งความเรื่องที่ริต้าทำร้ายร่างกายเขาทำให้เขาต้องไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมื่อคืนริต้าตกใจมากที่เรื่องกลับกลายเป็นแบบนั้นไปได้วินพร้อมเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุส่วนเด็กเตอร์ขอนั่งรออยู่หน้าห้องวินบอกกับเขาว่ามีเลือดสาดอยู่เต็มผนังและเพดานแต่กลับไม่มีเนื้อเยื่อปนอยู่แถมเลือดยังไม่แข็งตัวอีกด้วยเด็กเตอร์เลยบอกให้เก็บตัวอย่างมาให้หมดเขาจะนำไปตรวจที่แลบเองระหว่างนั้นริต้าก็โทรมาหาและเล่าว่า เธออยู่ที่สถานีตำรวจพอแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกับเธอเด็กเตอร์เลยบอกว่าจะช่วยติดต่อทนายให้และบอกให้เธอไม่ต้องกังวลจากนั้นก็รีบวางสายและตะโกนให้วินเช็คดูช่องตามกำแพงซึ่งวินแจ้งว่ามีปลั๊กเสียบสายไฟอยู่อาจเป็นที่เสียบเครื่องมืออะไรสักอย่างก็เป็นได้วินแบกหลักฐานกลับมาที่หน่วยส่วนเด็กเตอร์ก็กำลังเดินเข้าไปในลิฟต์เดบราเดินเข้ามาพอดีและถามเรื่องที่เกิดขึ้นเธอขอให้เด็กเตอร์ระบายสิ่งที่คิดให้เธอฟังได้นะเพราะครั้งสุดท้ายที่เห็นเด็กเตอร์เป็นแบบนี้ก็คือตอนที่แฮร์รี่พ่อของพวกเขาตายแต่เด็กเตอร์อ้างว่าเขาไม่เป็นอะไรแล้วและถ้าเขาฝันร้ายในตอนดึกจะโทรหาเดบราเป็นคนแรกเลยคืนนั้นเด็กเตอร์กลับมานอนกับริต้าที่บ้านของเธอเขานอนไม่หลับเพราะมัวคิดถึงภาพของตัวเองในวัยเด็กที่นั่งอยู่ท่ามกลางกองเลือดส่วนริต้าก็นอนไม่หลับเช่นกันเธอกังวลเรื่องของพอลมากเด็กเตอร์เลยบอกให้เธอไม่ต้องกังวลเขาจะหาวิธีช่วยเองส่วนเดบราเธอแวะมาหาโรดี้และเล่าเรื่องเด็กเตอร์ให้ฟังจากนั้นก็ขึ้นไปคล่อมโรดี้เพื่อจะป้าป้าบด้วยแต่โรดี้กลับถามแต่เรื่องของเด็กเตอร์จนไม่มีอารมณ์จะทำอะไรทำให้เดบราถึงกับเซ็งและสงสัยว่าทำไมโรดี้ถึงสนใจพี่ชายของเธอนักวันต่อมาเด็กเตอร์รายงานผลพิสูจน์หลักฐานให้มาเรียและทีมฟังเขาพบรอยเท้าคนร้ายเดินไปทั่วและสาดเทเลือดไปรอบห้องเลือดพวกนี้มาจากคนห้าคนซึ่งตรงกับเหยื่อของนักฆ่ารถน้ำแข็งภายในเลือดมีร่องรอยของคูมาดินและเฮปารินอยู่ซึ่งมันคือยาที่ช่วยต้านการแข็งตัวของเลือดแถมยังมีสารกันบูดปนเปื้อนอยู่ด้วยเลือดพวกนี้เป็นเลือดเก่ามาเรียเลยสั่งให้วินไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ในที่เกิดเหตุว่าตรงกับเหยื่อของนักฆ่ารถน้ำแข็งทั้งห้าคนหรือไม่และสั่งให้โดกับเดบราไปตามรอยเท้าของฆาตกรที่โรงแรมและย้ำว่าห้ามบอกใครเรื่องฆาตกรรถน้ำแข็งเด็ดขาดทางด้านริต้าเธอต้องอดทนกับพฤติกรรมของพอลและยอมให้ลูกๆไปเที่ยวกับพอลได้ริต้ามีความกังวลมากขึ้นและไม่สดใสแบบเมื่อก่อนทำให้เด็กเตอร์เริ่มหาวิธีช่วยเธอโดยเริ่มจากการแอบเข้าไปในบ้านพอลเพื่อหาหลักฐานชี้ชัดว่าพอลก็มีสัตว์ร้ายอยู่ในตัวเองเช่นกันเด็กเตอร์ค้นข้าวของจนเจอปืนในลิ้นชักและวางแผนสร้างหลักฐานจากมันแต่แล้วภาพเหตุการณ์ในตอนเด็กก็แวบเข้ามาในหัวอีกครั้งเด็กเตอร์เห็นตัวเองนั่งมองศพถูกหั่นเป็นชิ้นๆท่ามกลางกองเลือดโดยมีเสียงแม่ตะโกนปลอบเขาอยู่ทางด้านโดกับเดบราหลังจากมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งโดก็เห็นบางอย่างผิดปกติวิทยุถูกเปิดไว้ที่คลื่นหนึ่งศูนย์สามเลขห้องก็หมายเลขหนึ่งศูนย์สามและเนื้อหาในหนังสือหน้าหนึ่งศูนย์สามที่เชื่อมโยงกันอย่างแปลกประหลาดภาพตัดมาที่เด็กเตอร์เขารีบกลับมาพักที่บ้านเย็นวันนั้นโรดี้ก็แวะมาหาเขาและบอกว่าจะขอคำปรึกษาเรื่องเดบราเขาเพิ่งทะเลาะกับเธอเรื่องของเด็กเตอร์เด็กเตอร์เลยแนะนำให้ขอโทษเธอซะแล้วเดบราก็โทรเข้ามาพอดีเธอขอโทษโรดี้ที่โกรธใส่เรื่องเมื่อคืนและชวนไปกินข้าวเย็นด้วยกันโรดี้เลยบอกว่าตอนนี้เขาอยู่กับเด็กเตอร์และจะกลับไปนอนที่บ้านของตัวเองเพราะมันใกล้กว่าเดบราก็เลยวางสายไป ภาพตัดมาที่แองเจลขณะกำลังเข้าไปคุยกับสาวคนหนึ่งในคลับสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงอีกคนที่ใส่แขนเทียมโดยบริเวณมือเธอใช้สีทาเล็บแบบเดียวกับที่ฆาตกรรถน้ำแข็งเคยส่งชิ้นส่วนมาให้แองเจลรีบเดินเข้าไปถามทันทีว่าได้สีเล็บแบบนี้มาจากไหนเธอเลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อปีที่แล้วมีลูกค้าคนหนึ่งชื่อว่าจอห์นเขาบอกให้เธอถอดมือปลอมออกแล้วเริ่มละเลงสีใส่เล็บเธอชอบมันก็เลยทำสีเล็บมาเรื่อยๆแองเจลสอบถามหญิงขายบริการจนรู้ว่าชายคนดังกล่าวน่าจะเป็นพวกที่บูชาอวัยวะเทียมขั้นสุดทางด้านโรดี้หลังทานมื้อค่ำเสร็จเขาก็ขอตัวกลับเด็กเตอร์เดินออกมาส่งหน้าบ้านโรดี้เลยถามเรื่องที่เขาเป็นลมในที่เกิดเหตุและบอกให้เด็กเตอร์เล่าให้เขาฟังได้นะถ้าอยากให้ช่วยเหลือเด็กเตอร์เลยบอกว่าเขามีความทรงจำบางส่วนที่ถูกปิดกั้นโรดี้เลยเล่าให้ฟังว่าเขาก็มีอาการแบบนั้นเช่นกันเขาเริ่มฝันเห็นภาพผู้หญิงถูกรถบรรทุกชนตั้งแต่ช่วงมัธยมจนอยู่มาวันหนึ่งเขาเจอกับตู้ไปรษณีย์อยู่ดีๆความทรงจำทุกอย่างก็เริ่มย้อนคืนกลับมาเธอคือแม่ของเขาที่เดินออกไปเอาจดหมายส่วนเขานั่งรออยู่ในรถเธอถูกรถชนตายไปต่อหน้าต่อตาซึ่งตอนนั้นเขาเพิ่งอายุได้สี่ขวบเขาจำอะไรไม่ได้เลยจนกระทั่งได้ไปส่งจดหมายนั้นโรดี้จึงบอกให้เด็กเตอร์อย่าไปกลัวจงกล้าเผชิญหน้ากับมันซะเด็กเตอร์บอกกับโรดี้ว่าความทรงจำของเขายังคลุมเครือมากและแนะนำให้โรดี้เอากุหลาบขาวไปง้อเดบราด้วยเมื่อเด็กเตอร์กลับเข้ามาในบ้านก็พบว่าโรดี้ลืมมือถือทิ้งไว้วันต่อมาเองเจลรีบมาหาวินและเล่าเรื่องที่เจอหญิงขายบริการพร้อมกับถามว่ารู้อะไรเกี่ยวกับการบูชาอวัยวะเทียมบ้างไหมวินเลยแนะนำให้แองเจลลองไปปรึกษาโรดี้แฟนของเดบราดูภาพตัดมาที่เด็กเตอร์เขากำลังจำลองการกระจายตัวของเลือดอยู่ในห้องเพื่อหาหลักฐานว่าฆาตกรใช้อะไรในการทำแล้วโรดี้ก็เข้ามาหาพอดีเด็กเตอร์เลยหยิบมือถือมาคืนให้จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มช่วยไขคดีด้วยกันโรดี้แนะนำว่าฆาตกรอาจจะใช้เลื่อยไฟฟ้าในการจัดการก็ได้ทางด้านโดกเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกคนให้หาความเชื่อมโยงของหมายเลขหนึ่งศูนย์สามส่วนเดบราก็เดินเข้าไปหาเด็กเตอร์และต่อว่าเขาที่ไม่ยอมเปิดใจคุยอะไรกับเธอสักเรื่องจนทำให้เธอรู้สึกเป็นคนนอกเดบราน้อยใจที่พี่ชายเลือกคุยกับแฟนของเธอมากกว่าเธอที่เป็นคนในครอบครัวทั้งคู่ทะเลาะกันอีกครั้งเดบราโกรธและเดินออกไปแองเจลแวะมาหาโรดี้ตามคำแนะนำของวินและเล่าให้โรดี้ฟังว่าเขาได้เบาะแสบางอย่างมาจากโสเภณีเธอเล่าให้ฟังว่ามีลูกค้าคนหนึ่งที่ศรัทธาในคนพิการอย่างมากโรดี้ถือสิ่วไว้ในมือเพื่อเตรียมจัดการกับแองเจลเขาถามแองเจลว่าได้เบาะแสลูกค้าคนนั้นหรือเปล่าซึ่งแองเจลก็ตอบไปว่าเขาไม่มีหลักฐานบ่งชี้อะไรเลยก็เลยจะมาขอคำแนะนำจากโรดี้แองเจลยื่นนามบัตรทิ้งไว้ให้และบอกให้โรดี้โทรหาหากมีอะไรคืบหน้าโรดี้รับนามบัตรไว้จากนั้นก็เอาไปหย่อนไว้ในลิ้นชักซึ่งภายในนั้นมีสีทาเล็บมากมายวางอยู่ ภาพตัดมาที่บ้านของริต้า พอลพาลูกๆมาส่งและขอเล่านิทานให้เด็กๆฟังก่อนนอนริต้าเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่คอยดูอยู่เลยไม่กล้าปฏิเสธและอนุญาตให้พอลพาลูกๆเข้านอนได้ระหว่างที่เด็กๆเข้าไปในห้องพอลก็เดินออกมาหา Dexter และพูดจากวนโมโหใส่ Dexter ก็เลยเผลอใช้กระทะฟาดเขาจนสลบไป Dexter รีบอุ้มร่างของพอลไปใส่ในรถและทำทีว่าพอลหนีกลับบ้านไปแล้วจากนั้นก็แอบพาพอลมาส่งที่ห้องและจัดฉากให้พอลใช้ยาอีกครั้งจนทำให้เขาถูกส่งตัวกลับเข้าคุกริต้าได้รับข่าวดีในตอนเช้าเธอดีใจมากที่จะได้อยู่อย่างสงบสุขกับลูกๆอีกครั้ง Dexter เลือกที่จะไม่ฆ่าพอลเพราะคนบางคนแค่ส่งกลับไปในที่ที่ควรอยู่ก็เพียงพอแล้วมาเรียได้รับรายงานว่าเลือดของเหยื่อในห้องหนึ่งศูนย์สามตรงกับเหยื่อของฆาตกรรถน้ำแข็งเธอจึงเปิดแถลงข่าวทันทีและแจ้งว่านี่เป็นฝีมือของฆาตกรรถน้ำแข็งทำให้นักข่าวตั้งคำถามกับคดีของนิวเพอร์รี่มาเรียเลยบอกให้นักข่าวไปถามผู้กองแทนเหตุการณ์นี้ทำให้มาเรียมีปัญหากับผู้กองอีกครั้งภาพตัดมาที่แองเจลเขาขับรถกลับมาที่ห้องขณะที่กำลังลงจากรถชายชุดดำคนหนึ่งก็เดินเข้ามาพยายามทำร้ายแองเจลเลยใช้หัวกระแทกปากมันไปหนึ่งทีแต่เขาก็พลาดจนทำให้ถูกแทงไปที่เอวเสียงรถแองเจลดังลั่นไปทั่วลานจอดรถคนร้ายกำลังจะเข้ามาจัดการแองเจลต่อโชคดีที่มีคนเข้ามาเห็นพอดีมันเลยรีบวิ่งหนีไปส่วนแองเจลก็ล้มลงไปกองกับพื้นเลือดไหลออกมาไม่หยุดเขาจึงสลบไปในทันทีหน้าหน่วยสืบสวนโรดี้เดินถือดอกกุหลาบขาวเข้ามาหาเดบราเพื่อขอโทษและบอกว่าเขารักเธอนะเดบราจึงยอมใจอ่อนแล้วทั้งคู่ก็จูบกันอีกครั้งโรดี้มีแผลที่ปากทำให้เขาร้องออกมาเมื่อจูบกันเดบราเลยถามว่าไปโดนอะไรมาซึ่งโรดี้อ้างไปว่าเป็นแผลที่เกิดจากตอนทำงานเดบราชวนเขากลับบ้านไปทำแผลภาพตัดมาที่ Dexter เขากลับมายังห้องหนึ่งศูนย์สามอีกครั้งเพื่อตามหาปริศนาที่นักฆ่ารถน้ำแข็งทิ้งไว้ให้และแล้วภาพความทรงจำในวัยเด็กของเขาก็ถาโถมเข้ามา Dexter ในวัยสามขวบนั่งอยู่ในห้องท่ามกลางกองเลือดโดยมีชายคนหนึ่งกำลังใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดร่างของแม่เขาต่อหน้าต่อตาแม่ของ Dexter ตะโกนให้ลูกหลับตาและอย่ามองมันพร้อมกับตะโกนบอกว่าเธอรักลูกมากนะแล้วเสียงของเธอก็หายไปพร้อมชิ้นส่วนที่ถูกตัดไปทีละชิ้นก็จบไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวในตอนนี้และแล้ว Dexter ก็จำเรื่องราวในอดีตก่อนมาอยู่กับแฮร์รี่ได้เขาคือเด็กน้อยคนหนึ่งที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ฆาตกรรมนั่นเองเรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นตอนจบของ Dexter season หนึ่งแล้วนะครับจะเข้มข้นขนาดไหนมาลุ้นกันต่อในตอนหน้าได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ